อือฮึ
นะครับ หลังจากที่เรา กรีดยางนะครับ ตามที่เราต้องการแล้วขอบนอกขอบนี้ก็ได้อันนี้ก็ได้ตรงนี้ยังไม่มีลวดนะครับ มันจะเป็นอะไรประมาณนี้ครับ เป็นด้ายหรือเป็นอะไรครับ มันยึดไว้มันใช้คัตเตอร์ตัดได้ครับ คัตเตอร์ขีด ครับอันนี้ผมกรีดมาเอง กรีดมา ได้อย่างนี้แล้ว นะครับ อันนี้ผมใช้อีกอันหนึ่งผมยาว ยางจับได้เหมือนกันครับคล้ายๆกัน ขั้นตอนก็คือ เราต้องนวด ยางครับยางเก่า นวดมันครับ นวดให้มันนิ่มครับ เหยียบไปอย่างนี้ครับกลับไป นี่ครับ พอมันนิ่มแล้ว เราก็แบบเมื่อกี้นะครับสองข้าง นี่ครับ แต้ม ใช้เท้าเหยียบ ไหมครับ เหยียบนี่ นี่ครับ นี่ครับ มา
ที่
ทางนี้ นี่ นี่ครับให้ทางนี้มันปิ้นขึ้น นะครับ นี่ครับจะใช้มือกดทางนี้ นะครับ ไล่ไปครับ
เท้าข้างหนึ่ง
ใช่เท้าเหยียบไว้ข้างหนึ่งครับไม่ให้มัน งั้นเดี๋ยวมันจะนี่ครับ
แล้วก็ใช้มือกด มันเข้าไป
ใช่ ให้ไปเรื่อยครับ
ก็เหยียบอยู่เหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ใช้มือ ของเราก็ บิดมันเข้าไปข้างในที่เราเหยียบเนี่ยแหละค่ะ
อันนี้ พอมาตรงนี้ เราพยายามกดมันครับ กดมันลง ครับ ครับ นี่จะง่าย แต่ถ้าเป็นของเราทำเอง
ดูสภาพคนบีบ
อากาศเมืองกาญมันร้อนเลยครับร้อนมาก เหงื่อเต็ม นี่ครับ สำเร็จครับ คือ เราไม่มีที่แบบ ที่ไปทำไม้ง่ามหรือจะ ทำง่ามอะไรอย่างที่เขางัดกันนะอันนั้นก็ง่ายครับ
แต่ว่ามัน
แต่เราต้องทำ แค่วงสองวงเนี่ย สองสามวงไม่กี่วง
แต่อันนี้เราก็ ถือว่าเราออกกำลังกายไปในตัว
นะครับ นี่ครับ นี่ก็ได้แล้วอีกอันหนึ่งใหญ่กว่านี้ครับล้อ น่าจะหนากว่านี้กว้างกว่านี้ แล้วผมก็ตัดขอบใน ก็ได้เหมือนกันเทคนิคเดียวกันครับนวดก่อน นวดยางให้มันนิ่มนะครับ เพราะยางมันนานแล้วยางเก่า
ยอดเยี่ยมกระเทียมดอง
ได้แล้วครับ นะครับ ก็ เอาไว้ปลูกผักครับ ปลูกผักปลูก